วันนี้เราจะมาทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กโดยใช้ขอบเป็นขนมปังฟาร์มเฮ้าส์รีดบาง หอมเนย มาพร้อมกับหน้าบลูเบอร์รี่สด น่าทานมากๆ วัตถุดิบก็หาง่ายง่ายขั้นแรกใช้ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์สี่แผ่นนำมาวางเรียงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยให้ขอบทับเหลี่ยมกันเล็กน้อย ใช้ไม้นวดแป้งกดคลึงให้แบนลง และขอบขนมปังติดกันดี จากนั้นใช้พิมพ์วงกลมขนาด เจ็ด นิ้ว นาบ และก็ตัดขนมปังของเราให้เป็นทรงกลม นำขอบส่วนเกินออก ก็จะได้แผ่นกลมๆแบบนี้ นำเนยที่ละลายไว้มาทาให้ทั่วดีทั้งสองด้าน เมื่อทาทั่วดีแล้วก็นำไปกรุลงในพิมพ์ขนาด ห้า นิ้ว ที่สามารถถอดก้นได้ กรุให้ขนมปังหน้าพิมพ์พอดี นำครีมชีส ไข่ไก่ น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด และวิปปิ้งครีม แต่งกลิ่นด้วยกลิ่นบลูเบอรี่ ใส่ลงไปในเครื่องบดสับ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี เมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้ว ก็เทลงไปในพิมพ์ได้เลย โรยน้ำตาลทรายด้านหน้า ตามด้วยบลูเบอรี่สด กดบลูเบอรี่บางส่วนลงไปในหน้าเค้ก อบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นาน สี่สิบ นาที แล้วพักให้เย็นสนิท ขั้นตอนสุดท้ายก็นำไปแช่เย็น สาม ชั่วโมง นำออกมาจากพิมพ์ก็เสร็จแล้ว ว้าว น่าทานมาก เดี๋ยวเราลองมาตัดดูเนื้อเค้กข้างในกัน แบ่งส่วนได้ตามใจชอบเลย ว้าว เนื้อเนียนและรสชาติอร่อยมากๆ เป็นไงบ้างครับ อีกหนึ่งเมนูง่ายๆ จากขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ อร่อยฟินง่ายๆ ไปลองทำกันดูนะครับ ฟาร์มเฮ้าส์